เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาท่านทูตพากินพาช็อปนะคะ ไปเลยไปเลย อ่ะ อันดับแรกร้านเอก่อน ร้านเอร้านนี้ เป็นสินค้าชุมชนเหมือนโอท็อปค่ะ
ยังไม่ต้องงงยังไม่ต้องงงนะขอร้องรับรองเรารับประกันผมสัญญาด้วยเกียรติลูกเสือว่าเราจะไม่มีการเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้แน่นอน
นี่ เจ้าของร้านก็อยู่ที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกของคุณแม่หนูทำแล้วก็อันนี้ก็เป็นชุมชน เป็นสินค้าไทยโอท็อปค่ะ
รับรองรับรองทุกคน
แล้วก็เป็นอันนี้คือตอนเป็นโควิดอะค่ะชาวบ้านเขาก็ไม่สามารถหารายได้ได้เอก็เลยให้เขาส่งมาเพื่อจะขายและให้มีรายได้
เรียงจากเมื่อกี้นั่นแหละจากโปรแกรมเมื่อกี้แค่ก๊อปออกมา เพื่อให้ดูง่ายๆ
ค่ะ
เดี๋ยวปริ้นหลายๆแผ่นจ้ะมันก็24คนแผ่นแรกไงแผ่นแรก24คน
อะไรนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมบริหารเรียกรับรองไม่โกงไม่โกงแน่นอน
นะคะ เดี๋ยวไปดู
ด้วยเกียรติลูกเสือนะครับไม่โกงแน่นอน
เดี๋ยว โอเค นี่ ตอนนี้นะคะ ท่านทูตก็กำลังเดินชมเพื่อจะดูว่า
โทษนะครับขอปิดจอก่อนจะไม่ต้องงงนะเดี๋ยวเราประกาศชื่อให้รับรองเมื่อกี้เราเคยให้ดูแล้วว่าเราทำยังไง
มีสินค้าไหนร้านไหนนะคะที่น่ากิน น่าอุดหนุน อ่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นท่านทูตนะคะ ก็แวะเยี่ยมชมบูธร้านอาหารไทยนะคะ แต่ละร้านนะคะ แล้วก็ทักทายกับบรรดาผู้ประกอบการร้านค้านะคะ อย่างร้านนี้ก็เดินทางไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่นะคะ แต่เดินทางเพื่อมาร่วมกิจกรรม นี่ค่ะ
กันเอง3 กล่อง 100ค่ะ
อันนี้ ค่ะ
ความผิดพลาดเพราะอาหารมาเต็มหมดเลยเด็กเขาไปลืมไว้ในตู้เย็น
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอไปเดิน นี่ค่ะ
ความโชคดีของท่านทูต ลูกศิษย์เลย
อันนี้ก็จะเป็น ท่านทูตคะอันนี้ก็จะเป็นร้านนี้ก็คือมาจากฮิวสตัน
ยกทีมมาจากฮิวตัน
มาเยี่ยมชม
มีทั้งครอบครัวมาช่วยลูกก็ช่วยอยู่ข้างใน
ลูกก็ไปเป็นอาสาสมัครทำก๋วยจั๊บ
ลูกก็ช่วยอยู่ข้างใน
นี่อันนี้ก็เป็นขาประจำอาหารอีสานมีห่อหมก อะไรนะ มีหมกหน่อไม้สโลแกนอะไรนะคะ
นี่แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว
ไม่อยากพูด
สโลแกนอะไร สโลแกนอะไร
เด็กวัดพูดสิ
เอาไม่กล้าพูด ก็คือจะเป็นอะไรคะในนี้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นไส้กรอกหมดแล้ว
อันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแต่ไส้กรอกหมดแล้ว ไม่มีสโลแกนเพราะมันหมด
ปกติ จะตำหมักฮุงเป็นบะจ้า
ตำบักฮุงอาหารอีสาน
อาหารอีสานขายตั้งแต่วัดยังแบบไม่ได้แบบอลังการแบบไม่ได้อลังการจนปัจจุบันอลังการ
คนกินก็แก่คนขายก็แก่
คนกินก็แก่คนขายก็แก่ อาหารแล้วนะคะ เราก็จะมีบูธขายสินค้าไทยนะคะ ก็จะเป็นพวกผ้าไทยสินค้าพื้นเมืองนะคะ เดี๋ยวจะมาดูที่บูธนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นกางเกงช้างที่เขากำลังฮิตกันที่เมืองไทยที่ฝรั่งจะต้องใส่กางเกงช้างใช่ไหม
ใช่แล้ว
กางเกงช้างตัวเท่าไหร่คะ
ยาดมเปลือกมะขาม10 บาท
10 บาท 10 เหรียญมีแบบสั้นแบบยาวอ่ะแบบยาวเอาแบบยาวมาโชว์เร็ว
สั้นมียาว อ๋ออันนี้ก็อยากใช้ยาวๆลูก
นี่โชว์เลยค่ะ แกะโชว์หน่อย แกะโชว์หน่อย
10 เหรียญ10 เหรียญ
ของแท้เลยนี่แม่
ซื้อจังเลยวันนี้เสื้อผ้าทำไมงั้นก็ไม่รู้
แกะออกมาโชว์มะม่วงก็มีกระเป๋าก็มีนะคะกระเป๋าลายช้างสินค้า Product of Thailand
ธิดารัตน์มันน่ารักอยู่เรื่อยเนาะไปไหนกัน
นี่ ใช่ กางเกงป้า
เอาฮะ
ใช่ วันนี้ทำไมไม่ทำขนมหวานมา
แกะไม่ออก
เหนื่อยเหรอ
ไปเที่ยวเมืองไทยเพิ่งมาแล้วก็ไปชิคาโก้
แล้วก็มีพวกยาดมยาหม่อง
เปิดหน่อย
โอเค เดี๋ยวหนูแกะให้
นั่นนี่ก็เอา
อ่ะหนูเปิดอันนี้หนูเปิดอันนี้
เขาเปิดแล้วพวกเรามองไม่เห็น
ลูกไส้ไปไซล่ะ ผู้ช่วยไม่มาเหรอ
อันนี้ตัวมันเป็นแบบนั้นไม่ชอบ
นี่ นี่ค่ะ แบบยาวค่ะ
อ๋อขาแบบยาวนะ
แบบยาวมีแบบช้างกางเกงช้างนะคะ นี่มีครบเซต มีทุกอย่าง นี่
5 ดอลลาร์
ป้า แล้วก็มาดูที่นี่ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ นี่ นี่มาดูหม้อมาดูหม้อน้ำซุปแล้วจะรู้ว่าอร่อย นี่คือแบบ นี่ มาดูตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไปดูหอยทอด มาดูหอยทอดนะคะ
จำเอาคนนี้มีไฟ
นี่ค่ะ ก็จะมีหอยทอดนะคะ จากฮิวสตันใช่ไหมคะ นี่ original เข้ามาซูม Can you zoom yeah. นี่ ว้าว original authentic แล้วก็มีขนมจีบด้วย ลองหนีบโชว์หน่อยค่ะ คุณป้า หนีบโชว์ดูซิ นี่ Thai dumpling หมูใช่ไหมคะ pork Thai dumpling นะคะซาลาเปาหมดหมดหมดแล้วซาลาเปาหมดแล้วนะคะแล้วก็มาที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำอะไรนะคะ เป็นน้ำปั่น น้ำปั่นใช่ไหมคะ Oh, you not speak Thai?
No.
What the drink you sell?
Okay, so we sell boba, and here we have ocean mango, which is
นอกจากคนไทยนะคะ ก็จะมีร้านจากต่างชาตินะคะ มาช่วยกันขายนะคะ นี่
This is strawberry lemonade, a hibiscus
อือหือ
taro, strawberry shortcake, a mangonada, which is a Mexican drink, and iced mocha.
ว้าว แล้วก็นี่ก็จะมีร้าน อ่ะ มาร้านนี้ ร้านนี้ขายอะไรคะ มีแหนมค่ะ เปิดโชว์หน่อยค่ะ เปิดโชว์ช่างภาพหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นี้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อน
นี่ค่ะแหนมค่ะ กล่องเท่าไหร่คะ10 เหรียญว้าว so cute รูปหัวใจที่ทำช้าเพราะว่าทำรูปหัวใจอยู่ใช่ไหม
มัวแต่ใส่ love love
love love แล้วก็มีอะไรบ้างคะข้าวเหนียวกอยกอยบ้านเฮาเป็นบ่จ้า
จ้าแมนจ้า
แม่แล้วก็ข้าวต้มมัดนี่ข้าวต้มมัดก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้เป็นข้าวต้มหมูนะคะ
ข้าวต้มหมู
เหมือนข้าวต้มเวียดนามน่ะ
อันนี้คืออาหารบ้านที่เวียดนามเหรอ
ก็คิดว่าคนลาวคนเวียดก็ชอบ
คนลาวคนเวียด
จ้ะ
อันนี้เป็นข้าวต้มมัดเอ็มไม่เคยเห็นนะปกติข้าวต้มมัดบ้านเราอ่ะคนไทยก็จะเป็นไส้กล้วยไส้เผือก อันนี้เป็นไส้หมู
ไส้หมูแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองซีก
ถั่วเหลืองซีก
จ้ะ
นี่เผือกซาลาเปา อันนั้นอะไรสปริงโร
อันนี้เป็นขนมไข่หงส์
ไข่หงส์
จ้ะ
มีหลากหลาย มีกล้วยมีอะไรมีหลากหลายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประชาชนคนอื่น ๆ ที่เขามาใช้บริการ บางคนก็ใช้บริการบางคนก็มากินข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะก็คนจะมานั่งกินข้าวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยระหว่างที่จะใช้บริการกงสุลสัญจรนะคะนี่เดี๋ยวพาไปดูอู้ what look at that
เขียดทอดครับ
เขียด อันนี้เขียด อันนี้เขียดค่ะคุณผู้ชม เบิ่งเด้อปาด อันนี้ไปหามาจากไสจะหลังวัดบ่หลังวัดบ้านเฮาบ่
บอเมืองไทยอะจาก
เอาจากเมืองไทย โอ้ยปาด มีกระติบข้าวพร้อม5 บาท5 เหรียญ อันนี้ซิมได้บ่
ชิมดูได้เลยครับ
อุ้ยคุณผู้ชม เบิงเบิงเบิง I want to try this one มันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้
I want to try.
อันนี้เติมน้ำปลาอีกอันไม่เติม
อันนี้คือเติมน้ำปลาเหรออุ้ยมันแต่แซ่บตัวนี้
แซ่บแซ่บหลาย
ฮะ จริงเหรอ
กินแล้วหุ่นจะดีเหมือนกับเขียดแหละ
กินแล้วเลิกกับผัวรีบทิ้งรีบวางเลยเนี่ยกลัวผัวเลิก
พี่ชลินกูจะถีบที่นี่แล้วเปล่าเนาะ
หมูแซ่บหลาย อันนี้สินค้า ถ้าลูกค้าคนไหนเขาสนใจเขาสั่งได้ที่ไหนคะ
ผมเอาลงในเว็บไซต์ของไอ้ฮิวสตัน
ฮิวสตันคนไทยในฮิวสตันนี่มาจากฮิวสตันป่ะจ้ะ
มาจากแซนโตเนีย
มาจากเมืองแซน
เอ๊เขาเป็นนักร้องประจำเขตนี้
โอ้ บางวันก็ร้องเพลง บางวันก็ขายเขียด
เออแล้วก็ขายลาบเขามีหลายหลายอาชีพ
หลากหลายอาชีพอ่ะมาร้านนี้มาร้านนี้ ร้านนี้
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าป้าสงนะคะ
ขายมาตั้งแต่
สโลแกนไส้กรอกคืออะไร
ไส้กรอกอีสาน
ดำดำ
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆยาวๆดำดำในช่างภาพ
ใหญ่ยาวดำปี
ใหญ่ยาวดำปีนี่คือสโลแกนร้านนี้นะคะป้าสงเพิ่นก็จะเฮ็ดอาหารหลากหลายอาหารอีสานเนาะมีตำบักฮงมีไส้กรอก
คนนั้นคนกินคนเก่าก็ไปเราหลายคนแล้ว
หมกหน่อไม้หมก
มีหมกหน่อไม้หมกป่าเปิดเบิงเบิงเบิงตอนมะละกอ
จะยกสโลแกนให้นะใหญ่ยาว ดำปีจะเป็นอย่างนี้
อื
แต่ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่ไรใช่
ม ไม่ใช่ร้านนี้นะ ร้านนี้
เขาจะชอบดำปีนะคน
ร้านนี้เขาก็จะขายแบบว่าย่างให้ด้วย หรือว่าคนอยากเอาไปย่างกินเองที่บ้านก็ได้
ขอวางแป๊บนึงนะ
สงกรานต์จะมีหลายมี
สงกรานต์ก็จะมีมาขาย
มีเยอะกว่านี้
ตามหาป้าเขาได้ตามงานวัดต่างๆ ออสติน ฮิลสตันเออป้าเขาหากินตามวัดตามงานวัดต่าง
ใช่ ไม่มีวัดอดตาย
หากินตามวัดไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหากินตามใต้วัดนะนะคนใต้
ๆ นี่แหละ มามามาไปดู อ่ะ พี่ตุ๊กไปไหน อ่ะร้านนี้มาหน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์ค่ะ เชิญค่ะ ประกบ โอเค
คนขาย
เอาไม่มีคนขาย อ่ะ มามามา
ขายทำข่าวอยู่
น้องเบลทำเองเลย
น้องเบลกับน้องพิง
น้องเบลน้องพิงทำเอง
จ้าน้องเบลเก่งเก่งคุณพ่อเขาไม่อยู่
ปาด
มี
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไร
มีก๋วยจั๊บ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูย่าง
อืม
ลูกชิ้นย่าง หมูย่าง ลูกชิ้นย่างหมดแล้ว
อืม
เหลือแต่
สูตรเด็ด สูตรเด็ด
สูตรเด็ดครัวยายตุ๊กมาจาก
ครัวยายตุ๊กมาจากฮิวสตัน มีงานวัดเมื่อไหร่ ต้องมีครัวยายตุ๊กเมื่อนั้นนะคะ ถ้าไม่ได้กลับไทยก็มากินที่ร้านนี้นะคะ บรรยากาศเหมือนอยู่ไทย รสชาติไทยๆ สวย สวย นี่ นี่เห็นไหมสองพี่คุณป้าสองคนพี่น้องนี่ก็จะตระเวนช้อปปิ้ง ซื้อกินตลอดทุกร้าน Are you broke today? You still have the money?
Yes.
Okay.
I went to the ATM already.
<laughs> โอ้นี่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 
ถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกัน นอกจากนี้ก็มีผลไม้ มีผัก มีมะม่วงแช่อิ่ม อันนี้ก็
จะอิ่มค่ะ
มะม่วงกระปุกเท่าไหร่คะ
กระปุก15ค่ะอันนี้
ปะโอ้โห
แซ่บค่ะ
กระปุกนี้คือกินได้เป็นปี นี่มะม่วงอะไรมะม่วงเบาเหรอ
มะม่วงเบาค่ะ นี่นี่มะม่วงแล้วดื่มเลย
มีให้ชิมไหมคะ
ชิมหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมมีมะเฟืองเวลากินกินอะไรนะ
กล่องละ5ค่ะ
กล่องละห้าถูกมากเลย
ถูกค่ะ
อันนี้คือปลูกเองเหรอ
ไม่ค่ะ ไปรับ
ไปรับมาอีกทีนึง ไปรับมา
มะม่วงลังละ8นะคะ
ลังละ8มะม่วงใครที่อยากทำมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนี่นะคะโอ้ยหลากหลาย เป็นมะม่วงเบา
นี่มีมะขามแช่อิ่มนะคะ ของมาจากไทยก็มีค่ะ หมดแล้วเหลือ
อืม
หมดแล้วสุดท้ายแล้ว
นี่ก็คือขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือ Product of Thailand นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจากวัดแล้วมาที่ร้านนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันนี้มีขายอะไรบ้างคะ มีขนมเทียนขนมไทยนี่ พี่เขาทำขนมที่อร่อยที่สุดอีกหนึ่งเจ้านะคะ ของออสติน วันนี้ลูกสาวไม่มาเหรอคะทำงานนี่อันนี้ดูให้ดูใกล้ๆ ว้าว อร่อยมากนะคะ บางร้านจะหวานมาก แต่รสชาติของพี่นี่คือเหมือนกินอยู่ที่เมืองไทย อันนี้คืออะไรบ้าบิน
บ้าบิ่นจ้ะ
นี่บ้าบินนะคะ นี่บ้าบินบ้าบินบ้าบิน
นี่ก็เดินตามพี่ดาอยู่เรื่อยเลย
คุณป้าไปเฝ้าร้านให้หนูเลย อันนี้ขนมชั้น ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอนะคะ นี่ พี่เขาแบบขายไม่แพงนะคะ กล่องเท่าไหร่คะ
6 เหรียญ
6 เหรียญแต่ก่อนห้าไม่เป็นไร อันนี้ก็หกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็หกทุกอย่าง6 เหรียญหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ลาบหมูโอ้ลาบหมูลาบหมู อันนี้ทำอะไรกันคะ ขายอะไรกันคะ ขายอะไรกันคะ พี่ตุ๊กขายอะไรคะขายนี่ original ตั้งแต่รุ่นแม่ รุ่นลูก แล้วก็เดี๋ยวรุ่นหลานต่อไป
คนนี้ก็ขายมาตั้งแต่พี่ตุ๊กเหมือนกัน
นี่นะคะ อันนี้ดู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 ทอดมันเจ้านี้นะคะ อันนี้ทำอะไรอยู่ทอดมัน ทอดมือเป็นระวิงเลย นี่ busy วันนี้พี่อู๊ดวันนี้พี่อู๊ดเขาขายข้าวแกงโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างคะข้าวแกงวันนี้
อ๋อมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิง
อุ้ย
ไม่มีหลายอย่างค่ะ มีไข่พะโล้
มีไข่พะโล้
ทอดแล้วก็ทอดมันอร่อย
เห็นบอกว่ามีห่อหมก
ห่อหมกมีค่ะจะหมด
หมดเกลี้ยงแล้วเห็นไหมหมดเกลี้ยง คุณมาช้าคุณอด อ่ะ มาที่ร้านนี้ ร้านนี้นะคะ เป็นเจ้าดังของออสติน พี่นีไม่สั่งอดกินนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่สั่งล่วงหน้าคุณจะอด โปรโมทหน่อยค่ะ โปรโมทหน่อยร้าน
โปรโมท
มีสินค้าอะไรบ้างคะที่ร้าน
I'm done.
ที่ร้านมีสินค้าอะไรบ้างคะโปรโมทหน่อยค่ะ
มีสินตอนนี้ก็เหลือแค่มะพร้าวนะคะใบเตยมะพร้าวกับใบเตยฝอยทองค่ะ
ถ้าอยากกินสามารถสั่งออนไลน์ได้ไหมคะ เบอร์โทรศัพท์
สั่งได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์บอกเลยค่ะ
512-293-3291 ค่ะ
นี่ Authentic
ไปตาม follow ที่
IG
Bake with Love by Nini ค่ะ
มาตอนแรกมาเต็มโต๊ะนะสองโต๊ะนะคะ ไม่พอตอนนี้เหลือแค่นี้ เดี๋ยวไปที่นี่ ร้านดิฉัน แล้วก็ร้านน้องฟิลฟิลขายอะไรคะวันนี้
วันนี้มีเป็นลวกจิ้มลูกชิ้นนะคะ เป็นเต้าหู้ปลาแล้วก็มีน้ำ
เต้าหู้ปลาน้ำจิ้มนี่คือ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำเองเด็ด
นะคะ
ทำเองแล้วก็เรามีเสื้อเด็กวัดโปรโมทเลยค่ะ เอาเสื้อมาโชว์โปรโมทเลย เป็นเสื้อเด็กวัดออสตินนะคะ ซึ่งใครอยากจะเป็นเด็กวัด อยากจะทำกิจกรรมอาสาสมัครก็ใส่เสื้อเด็กวัดนะคะแล้วก็เอ้ย
น้ำพริกค่ะน้ำพริก
น้ำพริกนะคะ น้ำพริกอันนี้ก็คือจะเป็นคุณแม่เอทำนะคะ มีแมงดา น้ำพริกตาแดงแมงดา แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบสมุนไพรแล้วก็มีแจ่วบอง มีตาแดงธรรมดาเฉยๆก็มี อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุมชนชาวภาคใต้นะคะ นี่เขาก็ทำปลาอินทรีเค็มนะคะ ทอดเรียบร้อยแล้วง่ายกับคนที่อยู่ต่างแดน เปิดกระปุกกินได้เลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูกับน้ำพริกเห็ด แล้วก็มีข้าวยำ มีอันนี้เป็นเมี่ยงคำนะคะ ครบเซต Family Set ส่วนใครที่ไม่สบายหรือว่าอยากจะกินโปรตีนจากไข่นะคะ ก็จะกินไข่ขาวได้ค่ะนี่แล้วก็พวกกล้วยเบรกแตก มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอานี้ไป donate ให้กับเอาไปเสิร์ฟให้กับเจ้าหน้าที่กงสุลนะคะ โอเค this one โอเค โอเค เอาอาหารมาส่งค่ะนะคะเอาอาหารมาส่ง อยากให้กินเค้กอันนี้อร่อยมากค่ะทำเองกันทำกันเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น beef ล้วนๆนุ่ม
โอ้ อันนี้แจ่มเลย
เปิดเลยค่ะ
อันนี้ลงไปเลย
เจ้าเดียวกัน
เริ่มเลย
beef ล้วนๆพี่ศาสตร์ลองกินโชว์หน่อยค่ะว่านุ่มจริงไหม
แม่แม่มู เร็วค่ะกล้องถ่ายอยู่ค่ะ
<laughs> พี่แนน
อะไรอ่ะยัง
ยังพี่แนนนุ่มจริงใช่ไหมผ่านไหมพี่แนน
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ใช่ถามผ่าน อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาสาสมัครอร่อยไหมคะแซ่บหลาย เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวนุ่มไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลย
กินค่ะ อันนี้เองอุตส่าห์ตื่นมาตี 3ตี 4ทำให้
ค่ะชิมแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะรสชาติอาหาร นี่บอกกับช่างภาพหนูได้เลย
อร่อยมากครับ
ส้มตำแซ่บแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนึกถึงมัน
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำก็ข้าวกำบ้านเฮาดีค่ะดีค่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไป follow ร้านอาหารต่างๆ Thai community เนี่ยค่ะ เขาก็คือมาเป็นอาสามาเป็น อันนี้พี่เรนูเขาก็
ท่านทูตมาเยี่ยมมา
Hi, I'm Terry Fisher. Nice to meet you.
I'm Pan. I'm the
Tani.
Ambassador.
Nice to meet you.
Hi,
This is Rena and Ning.
ค่ะคนนี้แหละค่ะที่ทำส้มตำให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครกิน แล้วก็มีอะไรนะ เนื้อย่าง แล้วก็ค่ะเนี่ยพี่สามีเขาก็จะเป็นคนหมักแล้วก็ manage ทุกอย่างแล้วก็เอารถมาโชว์เพื่อจะ service Thai community
โอ้โห ยังไม่ได้ทานเลยหิวมาก
หิวมาก
I'm very hungry.
You're very hungry. We've got all kinds of meat, don't worry. You don't like spicy though, I heard. Not spicy?
พี่สา another person.
No, the other one.
He's okay.
Oh.
He's okay.
Yeah, my consul.
Well, we would love to feast you. We'd love to feed you.
Thank you so much.
ยกรถมาเลย
No problem at all. We're happy to do it.
ไม่หัก
ขอบคุณนะครับบริการชุมชนไทย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลย
เงินทุกอย่างร่วมสร้างมาครั้ง